สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang tv Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว วัดท้าวเวสสุวรรณในเกมซากุระนะคะทุกคน ก็จะอยู่หลังเอ่อ music เลยนะคะ Live Live Music นะคะทุกคน ตรงนี้เลย ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้านะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเขียนว่า วัดจตุมหาราชิกาท้าวเวสสุวรรณนะคะทุกคน อ่าแล้วก็เข้ามาเลยนะคะ นี่ก็คือท้าวเวสสุวรรณองค์แรกของซากุระนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะคะ อ่ะแล้วก็เปิดมาปุ๊บก็จะเป็นดอกไม้สดยายเทียช่อละเก้าสิบบาทนะคะ ก็คือเป็นร้านขายดอกไม้น่าจะเอาไว้บูชาท้าวเวสสุวรรณนะคะทุกคน อ่ะแล้วตรงนี้ถัดมาอีกก็จะเป็นทางเข้าไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะคะ อันนี้ก็คือท้าวเวสสุวรรณองค์จำลองนะคะทุกคน เข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อ่ะก็จะใช้สิ่งก่อสร้างในเกมนะคะ มาทำเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะทุกคน ก็คือทำการแบบทำท่ายืนอะไรอย่างนี้ก็เหมือนนะคะทุกคน แต่ถ้าอีกหน่อยเกมอัปเดตแล้วแบบทำให้เหมือนจริงกว่านี้ได้ก็คือจะสวยเลยนะ ตรงนี้ก็คือดอกไม้สดยายเทียช่อละเก้าสิบบาท หลายร้านเลยนะคะทุกคนก็คือยายเทียมีกี่คนเนี่ย โห ที่เห็นมานี่ตรงนี้สี่ร้าน ตรงนั้นหนึ่งร้านเป็นห้าร้านแล้วนะ ตรงนี้ก็จะเขียนว่าถึงแล้วท้าวเวสสุวรรณวัดจตุมหาราชิกานะคะทุกคน อ่ะแบบนี้เลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน เดี๋ยวนะ ตรงนั้นก็ยังมีดอกไม้สดอีกใช่ไหม ก็คือใช่นะคะ ดอกไม้สดยายเทียช่อละเก้าสิบบาท ทั้งหมดมีหกร้านเลยนะ น่าจะเป็นยายอื่นบ้างเนาะ มีแต่ยายเทีย อ่ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่กราบไหว้บูชาท้าวเวสสุวรรณนะ จะเขียนว่าคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณนะโมสามจบ อิติปิโสภควานะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกานะคะทุกคน ก็เป็นประมาณนี้นะคะ จะมีจุด อ่า จะมีจุดธูปเทียนไหว้บูชาขอพรท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วก็จะเป็นพรมนั่งขอพรแบบนี้เลยค่ะทุกคน ประมาณนี้นะก็คือจะเป็น เอ่อ ไอ ดี ของ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราให้ดู ไอ ดี นะคะ ก็เป็น ไอ ดี อันนี้เลยนะคะทุกคนก็ขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี มากๆเลยนะคะ เป็น ไอ ดี ที่ทำเหมือนจริงแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะทุกคน คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ในคลิปหน้าอยากจะให้สอนทำอะไรอีกหรือรีวิว ไอ ดี อะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะทุกคน คลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์และกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย